ทางซ้ายนะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องมองไปสุขคนอุ้ยบักม่วงของที่ใครดีแท้เมื่อนี่
ขายดีมากเลย น้ำลายแตกตั้งแต่
โหยั่วมาก
คนเจียแม่จะบ้านผู้เดน่ะ
เนี่ยใช่ค่ะ
บออยู่สกลเมื่อคืนเมื่อวานเมื่อสกลเมื่อวานเนี่ย ตักตอนประแดกใส่สองโต
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ใช่มาแค่นี้นะคะ แอดมินก็มาหลายคนก็มาแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ มันมีรถห้องน้ำแล้วก็ รีสอร์ทข้างหลังนี่ก็ ในวงเราก็เช่าไว้หลายคนอยู่ มันยั่วอยู่ เฮ้ยมองมองกับใครดีพี่น้อง มาด้วยจ้ามองมอง เบื้องแน่คุณนะ <laughs>
อยากกินอยู่ได้ยาน
ย่านอย่าง มาด้วยจ้า แซ่บๆเหมือนกัน
ดอก มะม่วงสดๆมันบ่ค่อยเป็นอย่างนอกจากมะม่วงดอกมันเทศดองเขาบ่ดี
แมม
มะม่วงนี่กินกันที่ประมาณมื้อเช้าแล้วสิย่อย
ยั่วมาก มาด้วยจ้ามองม่วง เดี๋ยวจะถ่ายเรื่อยๆว่าไม่มีใครมากินแล้ว เออลูกชายมาอยู่เด้ ลูกชายว่าจะมากินอยู่ลูกชายมาหนากะเด้ มะม่วงสดๆนะครับสดๆจากต้นคุณแม่ต่อยมาให้นะคะ เบิง หลายหลาย เป็นมะม่วงอ่า แถวบ้านเขาจะเอิ้นว่ามะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้น ต่อยมาแต่ต้นฮะ
นั่นแหละไง
แมน
ของกูนี่ลงตีต้น
นี่เดียว
มันสูงมันสีเหลือง แม่นบอที่มันเหลืองๆที่เจ้าขาย กูนี่มากินกันได้ลงไว้ตีต้น
ต้นเดียวได้นี่ ดกดก
แต่บอกม่วงตาม
อ่าพี่น้องมาได้มากินน้ำกัน
แต่มากิน
อืมมาอีกแล้วน้องๆเรนเจอร์ก็มา บ่อิ่มกันได้นี่เด้อค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ต่อยมาแต่ต้นต้นอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านฉันได้บ่แม่นหน้าบ้านพักหน้าบ้านพักกินบ่ได้ ซอสสีดาไม่ต้นเดียว อันนั้นมอง
ช่วงอย่างนั้นไปว่าอะไร
เออนะ <laughs> กินบ่ได้แต่ว่าเสียทุกมื้อ
ก็ได้
มะม่วงเราหายอีกแล้วนะซอก็ดี
ว่ากระดาษเนี่ย
โนต
โอ้ย
พลาดได้จังใด
มาลองได้สองควบมึงยิบบอกเลย
อุ้ยอร่อยมากเลยเกี๊ยวเกี๊ยว
มาเร็ว
มาเด้อคนได้มากินตักกินปอดกูเด้อ
หวาน ได้จุดๆเด้อ
ได้ได้
กูตักตอนประแดกมาเผื่อมึงเลยได้โนต
ปล่อยวังหัน
มาแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เออจะดื่มมันสิขาด ไอ้ตายมันบ่ายซื่อๆนี่นะ
กูตักตอนประแดกมาให้มึงเลยเด้โดยเฉพาะซองโตนั่น
หนึ่งซุปปล่อยนะเว้ย
กับพี่ไอพี่หน้าตัวไหนโดนใจ
รีสอร์ท ข้างหลังนี่ ห้องไอ้ไม้น่ะ
เดี๋ยว เอาย่ายนี่นะกูด่าแม่มันจะมาดำกรอเดี๋ยวมันนะ
นี่บ่พ่อกับป่าดันนั่นเอง
มันก็เป็นตุ่มหอยค้างแม่จะมาไปทั่ว
ไอ้ยังตุ้มยังกันอ่ะ
ก็จะอึดแต่น้องกินค่ะ
ไฟเสน่ห์
วันนี้กลับบ้านนะคะแวะทำธุระที่บ้านหาหมอด้วยแล้วก็ไปทำธุระด้วย <laughs> อดมาไหวแล้ว พี่แอนคนบ่กินบ่กล้ากินบ่ไหวแล้วอดบ่ไหวแล้ว
เอาแม่ แม่เจ้าเห็นหมอลำอยู่ติเด้อ
ก็เห็นยังไง
แต่เธอไงกับเจ้าพ่อเขาไปปูอยู่ใต้ห้างมาแล้วซะ ขอบคุณค่ะคุณค่ะ
หมวยใหม่ได้ป่ะเนี่ย
แก้วนี้แบบ
น้องนวลนั่งกินไปแต่แซ่บ
ขอเสียงพี่น้องชาวร้อยเอ็ดหน่อย
คุยตอยแล้ว
ขอเสียงพี่น้องชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยหน่อย
ไว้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  เกษตรเกษตรวิสัย
แม่แม่แล้วบอกให้ฟักอยู่แต่ไม่ได้ฟัก
โอ้นี่น้องเกษตรวิสัยเมือง
มาจากบ้านหรือเปล่าคะ
เมืองบัวแดง
ฮะ
ปลาร้ามาจากบ้านปะ
เจ้าพ่อ
บัวแดง
เออ
เอาจะไหนมาเมืองบัวแดง
เอางู โอ้เดี๋ยวจะ ป้าขนาดรอบสังกะสีเก็บบาทเลยเนี่ย
เป็นยังไง
อุ้ยเกินคาดเกินคาด
เกินคาด
ฉีกตอนแล้วล่าสุด
หลายหลาย
เออ
หลายปันมันผู้ใดมีเงี้ยเหรอแม่ป้า
ยั่วมาก
เราว่าเขางัดแค่คือจังหวัดเมื่อคืนนี่นะ
เออเมื่อคืนนี่งัดเงี้ยในของมอเตอร์ไซค์
อดบ่ไหวที่แรกเพิ่นว่าสิบ่กินได้พี่น้อง
แต่ว่าได้ไปแล้วกับดีใจน้ำรถมอเตอร์ไซค์เสียอยู่ดอก
เพิ่นอดบ่ไหว
เป็นหยัง
พระเจ้าทรงงวดว่าท่านเบิด
<laughs>
บ้าดิเขายังเสด็จส่งต่ออยู่เลยจะไปดีใจยังไง
เอาส่งต่อกับสร้างเนาะ
เลิศบ่
มันบ่มีเงินเติมน้ำมันแหม
แมงโก้หรอ
โจรกับโจรจีกา
มะม่วงจากหน้าบ้าน
คน
บ่ล่ะหน้าบ้านฉันหน้าบ้านไม่หน้าบ้านไอ้โจมาสิเอาได้
ยาเขาอยู่หน้ากับเขาหน้าปัญญา
แมน เล่นน้องบัวลำพูแล้วฉันก็กลับฉันบ่ได้ฟ้อน
คนคนแบบไหนคน
ขามาฉันมาทางสามหมอด้วยมื้อนี้ ลืมโทรหา
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์สิบสี่ธันวาคม
ลืมโทรหา
เออไผ่ขายของ
ก๊อฟมาแม่ก๊อฟ
เราไปยินเจ้าหรอก
แม่เราสลับเสื้อกันเนี่ย
ว่านี่เกิดจะดีไม่ดีเนี่ยเออ
ใช่
ไปน้ำกันเนี่ยวัด
เดือนสี่ภาษาพระเจ้าลูก
แม่หายายอ้วนเอาเนี่ย ขึ้นหลวมแท้
จับจากความสะอาดแมน
เอาเหมือนเขาเหรียญไฟ
ไม่ได้ดีแล้ว
ว่าอันนั้นน่ะยางมันตาย
วันแห่งความรักแห่งความรัก
จริงว่ายางมันตาย
พี่แอนยืมมีดเนี่ย
ป้าคุณยังมาหลายแต่ว่าที่ผม
เออข่อยไม่เรามีดมาแทงข่อยดิ
เอาบอล่ะ
เปิดว่ามันสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มาแม่ โอ้ย อันนี้เขารีสอร์ทนี่เด้ ไทยเฮาเซาไว้บักหลาย เออ
ของเอียนม่อนกับของสี่สิบสอง
หมายเลขทะเบียน
เอานี่ปาดอีกเด้อกอบ
ไปฟังแน่เขาจะประกาศ
เอา
หมายเลขทะเบียนกบ
มองมองอยู่ในนี่
กบ
ก็บอก
เก้าหนึ่งหกสอง ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดทบหนึ่งศูนย์แปดสอง บท
อุ้ย วันนี้
เออมันอ่านกับ
วันนี้อบอุ่นจัง
บท
คนมาที่ล็อกเยอะมาก
หนึ่งศูนย์แปดสองมหาสารคาม ขณะนี้รถท่านเสียร่องอะไรแล้ว
ก็มีแอดมินมากิน มีโอ้ยหลายคนที่มากิน
ขยับ รถของท่านด้วย
คุณครูหลายคน น้องปอบน้องอย่างก็มากิน หมอลำก็มากินน้ำหลายคน แซ่บครับพี่น้องจั่งซี้ล่ะเวลาเราอยู่ใต้ล็อกมันก็สิ
ที่มองกระเจ้ามีเหรียญ ไปฝากเขา
มีหยังมาปันปันกินสู่กินจั่งซี้
จอดมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ก็อยากมันกัดมัน
อบอุ่นแท้เดะใต้เวทีเรา
มารุ่น
ประเด็นมันเหม็นดีแท้
นะ โหน่งบ่
กลางมาหรอเนาะพอลูกเขยมันนี่วันแห่งความรักวันแห่งความรัก
ไม่หน่อยนะ
รักแค่นี้แค่นี้จะแช่ไหน
ไม่หน่อยเออ มันออกมันบ่สมมากเนาะ
รักแช่นี้แช่นี้
มันเป็นหมากม่วงแก้วขมิ้นบ่ส้มแรงมันบ่ดีกิน
แช่นี้แช่นี้แช่นี้แช่
มีฮอดมีฮอดบักม่วงฟ้าลั่นแม่เลาบอกให้ต่อยเอาก็เลยบ่ได้ต่อยมา
ค่ะ
บักม่วงแก้วก็เป็น แต่ว่าก็บ่ได้เอามาบักม่วงแก้วมันส้มโพดก็เลยบ่อยากเอามา
นั่นน่ะแซ่บเด้ แซ่บคือก็คือบักม่วงแก้วบ้านเฮาอีเอิ้นบักม่วงเกษตรเนาะเวลามันถูกก้นซ้อนน่ะแหม
พี่แอน
ก้นเหลืองๆอ่ะ
อยู่บ้านข้อยน่ะ อยู่นาข้อย มันจะมีสองต้น เป็นก่อนหมู่สุกก่อนหมู่
เป็นมะม่วงที่แซ่บที่สุด
เออ
คือบักม่วงแก้วบักม่วงเกษตรนี่ล่ะ
บักม่วงแก้วก้นซอดเนาะ โอ๊ย
แม่เวลากดมันซ้อนนะ
ก้นซอดนี่กัดก้นยั่ว
อ้วน
ทุกกระแซ่บ
<laughs> เอาวีนหยัง บางคนมากินบักหลาย
เฮ้ยได้ถุงเหมือนหรอบอก
บางหนึ่งอีป๊อบก็มา ป๊อบก็มากินบางหนึ่ง
เดี๋ยวมือกูสิไปลากยูโด
ฮะ
ไว้ ให้คุณตำรวจจับ
หน่วยยูโดมจังแซ่บ
เดี๋ยวไปเอาอยู่โดมนั่น มัน มันหน่วยแพงโพด
หน่วยยูโดมจังแซ่บหน่วยละพัน
เออ
มาแล้วปอใส่ก็ยังไปลาบอกม่วงฉันเด้อหน่วยละพันผู้เด้
<laughs> ขึ้นพอตอนเท่าไหร่สดมาโดดหายกูมือกูมือ มวงเพิ่นน่ะ
ก็จะเดือก ก็จะคำมาต้นมะม่วงสั่นสั่นหนดสั่นไหวหนด
เออ แล้วมาขึ้นกันให้กันสิลอยไปเนาะเรามาอยู่
บัตรล่ะได้เจอ ส่อหามเป็นบอ
เออชอบยิ่งห้ามยิ่งยุ
ยิงหามยิงยุ
เอาเขาขึ้นมวนในทางน่ะ
เขาได้ดอกกุหลาบ
ว้า เขามอบดอกกุหลาบให้กัน อีแสงเอาดอกกุหลาบให้อีสาม อีสาม ดีใจจนว่าแขวเฮีย
บ่เล่นเขาตลก
บริหารตลกแล้วล่าสุด มานะ มานะมานี่หน่อยเร็ว มาคุยให้หน่อย ปาด วู้
ไม่ได้เคยเล่นน้ำแน่ พี่แอนเล่นน้ำแน่นี่
มาเร็วคุยให้แน่จักตอนเร็ว เพราะเป็นวิธีให้แน่เร็ว เออนะเอาหอยไว้ข้างในน่ะนะข้างหน้านะเห็นบอ เล็กข้างหน้านะ อุ้ยลูกไส้กระหมานมาอะไร
บ้านเฮากับจริงใจคือกันนั่นล่ะ
จากสกลนะจากสกลบ่นี่
โดยมะม่วงจากสกลปาดอีแม่กอบมะม่วงหมักหลาย
นั่นกับบอท่านเงาปาดผู้เดียวหนึ่ง
ฮะ
เงี้ยไหนเอาบุญมาหลายแท้
โอ้ยไม่เห็นหงครับปิดไฟกันดี
กรอบดีดี
มานากับมังคุดจะกินลายอะไรเด้อ
อีกตอนหนึ่ง
กระเสีย เกินมะม่วงลงทองโอ้ยอีกล่ะ
พี่น้องคนละเบิ่งอันต้นฉบับดิ
<laughs> ว่า
พี่พี่แดนเซอร์โอยโอยจังไหนโอยบ่คือน้องว่านะโอยดิ
เออต้องต้นฉบับเนาะ
ต้นฉบับโอยให้ฟัง
สิเลีย อีเลีย
เอาหาผัวเก่าอุปสมบทผัวใหม่
กะจะกินหมักม่วงลงทองโอ้ยได้ป่ะนี่ มันเป็นขนมแล้ว
ใหญ่ล่ะ
เล่นโทรศัพท์อยู่คน
เดือนพฤศจิกายน
เอาเอาปาดปอผู้เพิ่นบอกกินมึงเด้อเพิ่นกินจะมาเบิร์ดสี่ตอนประแดกจะมาเบิร์ดปอ อ่ะเอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำเนียงราคาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยค่ะมวยใหม่ อร่อยมาก
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ